สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ มาดูวิธีการสร้างโปรแกรม Incentive ให้เร้าใจ นะ Incentive ก็คือค่าจูงใจนะครับ เหมาะสำหรับการบริหารทีมขาย แล้วก็เอาไปใช้กับลูกทีมทุกคนเลยนะครับ ต้องบอกนิยามนิดนึงนะ Incentive มันคืออะไรกันแน่ ยังมีลูกศิษย์ผมเยอะเลยนะครับ ที่ยังสับสนนะ โดยเฉพาะระดับผู้ประกอบการเบื้องต้นนะครับ แบ่งเป็นสองรูปแบบก่อน คอมมิชชั่นก็คือคอมมิชชั่นนะทุกคนนะ คอมมิชชั่นเนี่ยก็คือค่าตอบแทน จะเป็นตามยอดขายหรือตามกำไรอะไรก็ตามเนี่ย ซึ่งเราเซตเป็นโปรแกรมแล้วตั้งแต่เซ็นสัญญา โอเคไหม คอมมิชชั่นเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อยๆนะครับ มันอาจจะเปลี่ยนกันปีละครั้งนะ หรือว่าสักสอง quarter ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่กลยุทธ์นะ ปกติคอมมิชชั่นมันก็จะจ่ายจากยอดอย่างเงี้ย เช่นเรารับยอดมาต่อเดือนเท่านี้ เราทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะได้อย่างเงี้ย ถ้าทำเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะได้ค่าคอมเพิ่ม หรือทำต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ได้ค่าคอมเลย นึกออกไหม เพราะฉะนั้นคอมมิชชั่นเนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ได้จากผลงานอยู่แล้วนะครับ กลยุทธ์อะไรก็ตามเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่จะต้องแบบเน้นเป็นพิเศษ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นยอดขายหรือกำไรเป็นหลักนะ เพราะฉะนั้นนี่คือคอมมิชชั่นนะ Incentive เนี่ยมันแปลเป็นไทยก็คือค่าจูงใจ จูงใจในที่นี้ก็คือ ตรงๆเลยอะครับ อยากจะให้เซลล์ทำอะไรบางอย่างนะ ในมุมเราก็คือจูงใจให้เซลล์ขายของนั่นแหละ ขายได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่ตามกลยุทธ์หรือตามแผนการณขณะนั้นนะครับ ณช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง Incentive เนี่ยมันไม่ได้ถูกเปิดโหมดเขาเรียก always on เนาะเหมือนพวก commission ก็คือแบบ commission เนี่ยมันรันไปเรื่อยๆ Incentive เนี่ยมันอาจจะถูกใช้สักเดือนเดียวก็ได้นะครับ สามเดือน ห้าเดือนอะไรก็ว่าไป นะครับ เพื่อจูงใจให้เซลล์เนี่ยกระทำอะไรบางอย่างเนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ทำไมต้องมี Incentive เนาะคือ ในมุมของการขายเนี่ยลองนึกธรรมชาติของพวกเราทุกคนหรือแม้แต่เราเนี่ยที่เป็นเจ้าของเนาะ อย่างเรามีสินค้าหลายรายการอย่างเงี้ยเป็นไปได้ว่าบางตัวก็ขายง่ายนะครับ บางตัวกลับขายยาก หมายความว่าเราก็จะเน้นขายอะไรที่มันง่ายๆไว้ก่อน ทีนี้ถ้าเราเป็นเซลล์เนี่ยสมมติเราเป็นพนักงานทั่วไป เราอยากให้ยอดมันถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะเราไม่ได้ถูกบังคับอะไรพิเศษว่าเฮ้ยเราจะต้องขายทุกตัวเฉลี่ยให้มันถึงร้อยชิ้นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราจะต้องแบบปิดลูกค้าใหม่รัวๆเยอะๆแบบเนี้ยคือยอดถึงก็พอแล้วเนาะส่วนใหญ่ก็คือกดไอ้เรื่องยอดขายมันคงไม่ยุบยับแบบ ถ้ามันลึกละเอียดเกินไป top sales ก็ไม่ชอบนะครับ ทีนี้ พอเซลล์อ่ะเน้นขายอะไรที่มันขายง่ายเนี่ยปรากฏว่าไอ้สินค้าหลายๆอย่างอ่ะไม่มียอดเลยก็มี อาจจะค้างอยู่ในสต็อกเอยหรือว่าแทบจะไม่ได้ขายเพิ่มเลยนะครับ เนี่ยแหละ Incentive เลยถูกดึงมาใช้บ้างแล้ว กลยุทธ์แรกนะครับไล่กันไปเลยนะครับ อย่างแรกก็คือการ boost ยอดขายของสินค้าบางรายการนั่นเองนะครับ คุณสามารถ set Incentive ว่าโอเค นักขายถ้าเกิดว่าช่วยกันขายสินค้า สมมติเรามี A B C D E อย่างเงี้ยมี ห้า อย่าง ไอ A B ขายง่ายมากยอดดี แต่ C D E อ่ะไม่ค่อยดี เราก็เลยให้ Incentive เข้าไปเช่น ถ้าเซลล์เนี่ยทำยอดของตัว C D E เนี่ยอาจจะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แจกเงินเท่านั้นเท่านี้เท่าโน้นก็ว่าไปนึกออกไหม Incentive เนี่ยมันก็คือเขาเรียก reward ก็คือรางวัลนะครับ ส่วนใหญ่ง่ายสุดก็เป็นเงินนั่นแหละครับ ทบเข้าไปกับคอมมิชชั่นเห็นไหมยอดถึงด้วยได้ Incentive ด้วย อย่างสมัยผมอยู่ Dell นะครับ อันนี้เป็น case study ที่ยอดเยี่ยมเลย คือ Dell อ่ะสินค้าในหมวดของ Dell มีเป็นร้อยอย่าง ต้องบอกว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยก็มีเป็นสิบสิบรุ่นละ มีเซิร์ฟเวอร์ มี workstation นะ มีซอฟต์แวร์อะไรอย่างเงี้ย คือยุคนั้นเนี่ยตัว solution เยอะมากนะครับ หมายความว่าที่ Dell เนี่ยจะต้องช่วยให้พนักงานเนี่ยถูกกระตุ้นอยู่แล้วครับ เพราะว่าสินค้าพระเอกของ Dell ชั่วโมงนั้นน่ะมันก็เป็นพวกเซิร์ฟเวอร์กับคอมพิวเตอร์ทั่วไป อย่างถ้าผมขายโน้ตบุ๊กเนี่ยต้องบอกเลยขายง่าย แล้วผมก็จะพยายามขายในโน้ตบุ๊ก ทาง Dell เนี่ยเขาก็ให้ incentive มานะครับ เดือนนึงก็เปลี่ยนโปรแกรมทีนึงคือโคตรสนุกอะแจกเงินเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะ โอ้โห เป็นเหรียญนะ โอนเข้าบัญชีบางบางงานเป็นร้อยเหรียญเนี่ยก็หลายพันนะครับ ทำถึงเป้าบางทีได้เป็นหมื่นนึกออกไหมคือคอมมิชชั่นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากหรอก แต่ว่าบริษัทฝรั่งที่โปรแกรม boost sales เก่งๆเนี่ยจะชอบให้ค่า incentive นะครับ เพื่อกระตุ้นให้เซลล์อะทำกลยุทธ์บางอย่างขึ้นมาเนี่ย อันนี้อย่างแรกก็คือการ set incentive กับสินค้าในหลาย ๆ รายการที่มันขายไม่ดีนั่นนะครับ อย่างที่สองครับ คือการใช้ incentive กับพวก Key Account Manager เนาะคุณต้องยอมรับว่า Key Account เนี่ยเมื่อวานผมไปธนาคารแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับ ธนาคารในตำนานเนาะสำนักงานใหญ่ ดันไปเจอเพื่อนเก่าซะด้วยครับ ก็กำลังที่จะรอลูกค้านั่นแหละ คือเขาคงดูที่เนี่ยมาเป็นสิบปีแล้ว เพราะว่าสมัยผมเป็นเซลล์อ่ะเขาก็ยังดูที่เนี่ยแหละครับ นั่นแหละ Key Account เนาะสังเกตว่า Key Account เนี่ยเวลาวันๆจะหมดไปกับการไปหา Key Account ของตัวเองนั่นแหละ ซึ่งมันเป็นหน้าที่ปกติ แต่ทีเนี้ยถ้าเซลล์หลาย ๆ คนเนี่ยคือว่างจัด คือยอดมันมาสม่ำเสมอ มีการซื้อมีเรื่องโปรเจกต์เยอะๆ ปรากฏว่าเซลล์เนี่ยไม่ค่อยอยากจะหาลูกค้าใหม่ ซึ่งถ้าผมเป็น Key Account Manager ขั้นเทพอ่ะผมก็ขี้เกียจนะครับ ถ้าผมคุมลูกค้าอยู่ ถูกไหมเรื่องอะไรผมจะต้องทำงานเพิ่มล่ะ ก็เลยต้องสร้าง Incentive มาเนี่ยแหละครับ จูงใจให้เซลล์เนี่ย เช่น ถ้า Key Account เนี่ยหาลูกค้าใหม่นะ แล้วก็ลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยแบบเป็นลูกค้าใหม่ซิงๆเลยไม่เคยขายกันมาก่อนอย่างเงี้ย จะแจกเงิน Key Account เท่านู้นเท่านี้เท่านั้น เห็นไหมมันก็จะทำให้เออเฮ้ยผมเป็น Key Account แล้วรู้สึกแบบอยากได้เงินอะอยากได้เงินก็ เข้าโปรแกรมไปเลยนะครับ แล้วก็หาลูกค้าใหม่ด้วยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการปิดลูกค้าใหม่เนี่ยก็จะ เป็น incentive ที่ดีนะครับสำหรับเหล่า key account อย่างเงี้ย หรือว่าการรักษายอดกับขายเพิ่มก็ได้ เอาเรื่องนี้มาใช้ เช่น ถ้าเกิดว่าเซลล์เราเนี่ยเข้าหน่วยงานใหญ่ลูกค้าได้หนึ่งที่แล้ว เราอยากกระตุ้นให้เขาเนี่ยขายพวกบริษัทลูกบ้าง ขายพวกแผนกอื่นๆในเครืออย่างเงี้ย คือ key account เนี่ยมันจะต้องกินทั้งเครือให้ได้นะครับ อย่างเช่นปตทเนี่ยมันจะต้องเอาหมดเลยครับ ปตทสผปตท จี ซี ปตท โอ อาร์ อะไรเงี้ย คือมันต้องไล่ไปทีละตัวเลย ก็ควรจะให้ incentive sale ในการทำให้พวกเขาอะ ถูกกระตุ้นนะครับ เพื่อไปขายเพิ่มทั้ง up sell และ cross sell up sell ก็ได้ up sell เช่นเราต้องการให้ยอดขายของ quarter นี้หรือสิ้นปีนี้สิ้นเดือนนี้เนี่ยมันสูงกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ เราก็ force ให้ถ้าเซลล์เนี่ย ปิดยอดเกิน ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแจกเงินพิเศษเพิ่ม ซึ่งไอ้ ค่าจูงใจตรงเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันจะทำให้เซลล์อ่ะเลิกกักดีลนะครับ โดยเฉพาะพวก key account ที่แบบชอบให้ลูกค้าเนี่ย เปิด พี โอ ไปช่วงช่วงเดือนหน้าอย่างเงี้ยสมมุติไปปลายเดือนใช่ปะเขาแบบตัวเลขถึงแล้วอ่ะเขาก็เปิดไปเดือนหน้าเพื่อให้ว่าตัวเองเนี่ยมียอดแน่ๆรออยู่ใช่ไหมเพราะถ้าโหลดเดือนนี้ไปแล้วเดือนหน้ามันต้องว่ากันใหม่อย่างเงี้ยเราอยากจะให้เซลล์อ่ะคือไม่กักยอดไม่กักไม่กัก พี โอ แล้วกันนะเราก็ใช้ Incentive เนี่ยแหละครับในการทำให้เซลล์อ่ะปล่อย ปล่อย ตัว พี โอ นะครับโหลดเข้าเดือนนี้ไปเลยแล้วก็ได้ตังค์เพิ่มเห็นไหมคือบางทีเซลล์นั่งคำนวณเออเฮ้ยถ้ามึงเอา Incentive เดือนเนี้ย คือมันจะได้แบบรายรับที่เยอะกว่าอยู่แล้ว นะครับ หรือว่าการรักษายอดก็ได้เช่นเราอยากจะ maintain พวก key account อะเนาะคืออยากให้เขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกเดือนอย่างเงี้ย key account ต้องพยายามทุกอย่างเช่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินหกเดือนเนี่ยได้ค่า Incentive เพิ่มนะครับได้ค่าจูงใจเพิ่มนะครับ มีอีกหลายกลยุทธ์มากเช่นหาลูกค้าใหม่นะครับหรือว่า ไป เอาลูกค้าเก่าอ่ะ ที่หายหัวไปนานแล้วเอออันนี้น่าสนใจ เช่นเรามีข้อมูลมาแล้วว่าลูกค้าที่เขาเรียก churn นะ churn ของเราเนี่ย churn rate นะอัตราที่ลูกค้าหายหัวนั่นแหละ loss account ก็ได้นะครับคือหายไปอาจจะสิบ ยี่สิบ สามสิบหรือร้อยเจ้าอะไรก็ว่าไป ถ้าเซลล์ไปดึงกลับมาได้เนี่ยเช่นดึงกลับมาคนละห้าเจ้าอย่างเงี้ยแจกเงินเพิ่ม ถูกไหมคือทำให้สถานะ loss เป็น active นั่นแหละครับเนี่ยถ้าเรามี CRM ที่ดีด้วยนะอันนี้ผมแนะนำว่าควรจะใช้ CRM ในการแบบดึง Data พวกนี้ออกมานะครับ เราก็จะทำการวางแผนแล้วก็ทำให้เซลล์เนี่ยออกไป ดึงลูกค้าเก่ากลับมาให้ได้นะครับก็คือตามกลยุทธ์เลยนะครับสิ่งที่ได้มาเนี่ยก็คือ strategy นะครับแล้วก็เป็น reward เห็นไหมมันก็ win-win ทุกคนนะคุณได้อะไรก็คือคุณก็ได้เชิงกลยุทธ์กลับมาใช่ปะเซลล์ได้อะไรเซลล์ได้เงินนะครับองค์กรก็ได้เงินเห็นไหมคือมันไม่ใช่แบบต้องมาเหนียวอยู่แล้วครับเรื่องแบบนี้เรา มันเหมือนเราเอาอาวุธให้เซลล์เพิ่มอ่ะ เพิ่มปืนเพิ่มปืนใหญ่มีดดาบอะไรเงี้ย คือเราต้องให้เขารู้สึกครบเครื่องนะครับ แล้วก็เราเป็นองค์กรที่มีการแข่งขันแล้วก็มีรางวัลอย่างเงี้ย คือใครเขาก็ชอบนึกออกไหม มันก็จะทำให้ตัวแผนการหรือว่าการทำงานเนี่ยมันสนุกนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็น culture นะ ต้องบอกว่าเป็น culture แบบของเซลล์ขนาดแท้เลยก็คือแบบมีรางวัลมีความตื่นเต้นอย่างเงี้ยนะครับ นอกจากนี้มี incentive อีกหลาย ๆ อย่างนะ เช่นแบบรางวัล top sales ก็ได้นะครับ เป็น top sales ได้ ใครที่ไม่เคยเป็นแล้วได้เป็นอย่างเงี้ย เออได้เงินพิเศษอย่างเงี้ย คือมันก็คือการแจกรางวัลเนี่ยแหละ ยิ่งคุณช่างคิดนะ ที่มันสร้างสรรค์จริง ๆ อาจจะมากกว่าผมก็ได้ อย่าง sales manager เนี่ยเขาก็คิด incentive ให้ทีมได้ เช่นอ่าทั้งทีมเนี่ย ถ้าเกิดว่าสิ้นปีเราปิดยอดเนี่ยเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะสักร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ได้ทัวร์ไปเที่ยวญี่ปุ่นทั้งทีมอย่างเงี้ยไป outing กันอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นการสร้าง culture ที่ยอดเยี่ยมนะครับ มันทำให้แบบการเป็นเซลล์ขององค์กรเนี่ยมันสนุกนะ แล้วก็เป็นวิธีการรักษาคนเก่งๆด้วยนะครับ ง่ายๆนะ ถ้าคุณอยากรักษาไอ้พวกมือ top เนี่ยก็คือเรื่องตังค์เนี่ยแหละ ผลประโยชน์ที่ดีดูแลกันดีๆ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้ตัวเซลล์หรือว่าคนที่อยู่เนี่ยเขา happy มีความสุขเนี่ยอัตราการลาออกก็น้อย แล้วก็มันช่วยกระตุ้นให้คนเนี่ยกระหายมากขึ้นนะครับ ก็ลองเอาโปรแกรม Incentive เนี่ยไปปรับใช้ดูเนาะผมก็อธิบายค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ แต่ถ้าใครสนใจมากๆเนี่ยก็คือคอร์ส Sales Director นี่แหละมาสร้าง Incentive กันนะ แล้วก็มีโปรแกรมคอมมิชชั่นด้วยนะครับ พบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ